ณ โรงเรียนตอนพักเที่ยง สายฟ้าได้เดินไปหาคุณครูเพื่อไขข้อสงสัยบางอย่าง ณ ห้องพักครู คุณครูคะ หนูอยากฟังเรื่องคำสันธานค่ะ ได้เลยจ้ะ สายฟ้า คำสันธานคือคำที่ใช้เชื่อมคำหรือข้อความ ให้ติดต่อกันเป็นเรื่องราวเดียวกัน ประโยคจะมีความกระชับและสละสลวยขึ้น ซึ่งจำแนกได้ 4 ชนิดนะจ๊ะ คำเชื่อมคล้อยตามกัน คำเชื่อมความขัดแย้งกัน คำเชื่อมเสริม คำเชื่อมสัมพันธสาร ตัวอย่างคำเชื่อมก็เช่น ถ้า ก็ และ แต่ หรือ เลย จึง ดังนั้นจึง จะยกตัวอย่างเพื่อให้สายฟ้าเข้าใจนะจ๊ะ เป็นไงบ้างพอเข้าใจไหม ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณครู